นอนได้ยัง เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วห้องอ่ะพอได้ยัง พอได้ยัง นี่ค่ะกระจัดกระจายค่ะ อันน่ะ ไม่พออีก แต่แม่พอแล้วนะ สลบได้แล้วค่ะสลบคาเป็ดค่ะ นี่ นะคะ นี่ คาเป็ดค่ะ หมดสภาพค่ะ นะคะกว่าจะลงไปนอนตัวลงนอนได้โอ้โห วันนี้สุดติ่งต้องบอกว่าสุดติ่งตั้งแต่กลับมาจากทำหมันนะคะ โอ้โหจริงๆ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่าให้ป้ามันขึ้นมาเก็บค่ะ ฝีมือมันค่ะ เกลื่อนกาดค่ะ กระเด็นกระดอนน่ะนอนไปเลยอย่าให้ป้ามาเก็บ
ทำตามหน้าที่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่นั่นคือหน้าที่ที่ควรทำนะหน้าที่ใครก็หน้าที่มัน นะฮะเรื่องของเขาเดี๋ยวเขาจะมามองว่าเราเก่งกว่าอะไรกว่าเรื่องเขาสิฮะ นะโอ้ สภาพ นะถ้ามันเป็นตำแหน่งที่เราต้องรับผิดชอบหรือเราต้องทำก็ปล่อยเขาไปฮะเราก็ทำหน้าที่ของเรา ปัญหาส่วนใหญ่นะที่จะมาฟังจากที่โยมชอบถามอะ คือโยมชอบเอาหูไปฝากไว้ที่ปากคนอื่นนะ ฮะ
ซาบซึ้งอ่ะพาเพลิน
โยมชอบเอาหูไปฝากไว้ที่ปากคนอื่นนะเนี่ยศึกษา
ฟังหลวงพี่เหรอดูดิ
ตา หูบ้างนะตรงกลางเนี่ยตรงกลางมันปิดหูไหมอาตมาน้องปิดหูเห็นไหมฮะ อย่าเอาหูไปฝาก
ดูฟังธรรมะกับแม่ไปเมื่อกี้นี้ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยว เราจะให้พ่อเขามาเก็บนะคะ พ่อของลูกหมาตัวนี้ค่ะ นิ่งเว้ย เด็กแต่มอง
เก็บด้วยนะ ไม่เก็บไม่ให้กิน
เออเออ
เก็บด้วยไม่เก็บไม่ให้กิน
ไม่คงเก็บเป็นหรอก
เก็บใส่ตะกร้ามา ไปเก็บใส่ตะกร้ามา นี่ใส่ในนี้ใส่ในนี้ นี่เอามาไว้ในนี้ เอามาไว้ในนี้ เนี่ยใส่ไปในนี้ไปเอามาใหม่ นี่เอามานี่แล้วก็ใส่ในนี้ไปเอามาใหม่อีกไปเอามาใหม่อีกนู่น ไปเอามาใหม่นู่น นี่เอามาใส่ในนี้
ไม่เอาไม่ต้องเลยไม่ใช่ไปหาปลานู่น อย่า เมื่อกี้ดูธรรมะแล้วนะพอเพลินต้องจิตใจสงบนะ
นู่นเอามาใส่ในนี้นี่นี่นี่
เออ
นี่เอามาใส่ในนี้ นี่ใส่ไว้แล้วไปเอามาใหม่เอามาใหม่ นั่นแหละเก่งมาก เอามา เอานี้มาใส่ในนี้ ใส่มาใส่มาปึ๊บเอาใส่ในนี้นะแล้วไปเอามาใหม่ เอามาใหม่ นั่นแหละดีมากมาใส่ในนี้ใส่ในนี้ ปล่อย แล้วไปเอามาใหม่ไปอีกตัวนึงไปเอามาใหม่อีกตัวนึงนู่นไปเอาตัวนู้นมา นู่น
ไม่ต้องไปเกี่ยวอย่าพานแม่ไปนู่นเลยไปเลยอย่ามาพานแม่ไปหาปลานู่นไปไม่เอาแม่ไม่เกี่ยวนะ
เร็วเพลิน
แม่ไม่เกี่ยวนะ
เพลิน ไปเอามาเป็ดมาไอ้นี่โน่นเป็ด
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
นี่เอามานี่เอามาใส่ในนี้
เอาไปให้ปลานู่น
นี่เอามาใส่ในนี้ นั่นแหละเก่งมากไปเอามาใหม่นู่นนู่นเอาลิงมาเอาลิงมา
นี่หยุดหยุดนะหยุดหยุดชิดมา อย่ามาโทรศัพท์หลุดไปเลยอย่ามาพานแม่
นี่เอาเลย นู่น
ไปเลยลูกไปเก็บตุ๊กตาให้ปลานู่น
ลิงมาเอาลิงมาเอาลิงมาเอาลิงมา
หาอะไร ไปบอกไม่ต้องมาพานแม่ ไปหาปลานู่น
นี่เอาลิงนี่เอาลิงนี่มา มา นั่นแหละเอามาเก็บเอามาเก็บดีมากแล้วไปเอาขนม คนดีเก็บ แล้วไปเอาขนมมาเร็วมา
ยังเก็บไม่หมดเลยนะ
เยอะจัดหลายรอบแล้ว จนน้องต้องไปหยิบแล้ว
เริ่มโมโห โมโหกัดมือแม่ดูสิท่านผู้ชมนี่
รอนะ
แดงเลย เส้นเลือดขึ้นเลย
รอนะแม่ไม่แย่งหรอกแม่ไม่แย่งรอ
ร้ายกาจ แม่จะแย่งทำไมล่ะแม่แปรงฟันแล้วแม่ไม่แย่งกินหรอก พาเพลินก็แปรงฟันแล้วนะเนี่ย
กินเลยตกหล่นวะ
ถุงนู้นสิ อันนี้ไม่มีแต่เศษ ชิ้นเล็กๆอันเนี้ย
นี่ดวงเนี่ย
อย่าให้มดขึ้นนะลูก ก็เดินไปถุงนู้นมันก็ได้มั้ง มีแต่เศษไงแล้วมัน
มันนิดเดียว
ไม่ใช่มันหล่นนะ
ฮัลโหล เก็บกินอีกแล้ว
อ่ะพอไปเลย
พอ